หายไปจากป้ายแดง สามแสน เลยครับ กับเจ้า Mazda สอง หนึ่งจุดสาม SP ซีดานคันนี้ ราคาอยู่แค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนต่อเดือน เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะ เป็นปีใหม่ยังอยู่ใน warranty อยู่เลย ใครที่กำลังมองหารถคันแรกนะ หรือว่านักศึกษาจบใหม่ ที่กำลังมองหารถใช้งานประหยัดและแถมประหยัดน้ำมันได้ถึง สิบสาม กิโลลิตรเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับบูเพชรยนต์อีกเช่นเคย วันนี้บูอยู่ฝั่งสาขาสองครับ เสรีไทย เก้าสิบห้า นะ เอาตัวนี้มาให้เลยสีหายากและสวยมากๆ ใครที่กำลังมองหารถคันแรกหรือรถอีโคคาร์ใช้ในการเดินทางต้องมาดูมาชมคลิปนี้ให้จบกันเลยครับ ด้านหน้าของเจ้าคันนี้ครับ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะ ระบบไฟสามารถเปิดปิดได้อัตโนมัติแล้วนะครับ ด้านหน้าตัดมาด้วยตัวโครเมียม แล้วก็เป็นสีดำ เปียโนแบ็คเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูสำหรับตัวยางครับ ตัวยางตัวนี้เป็นตัวยางปี สองพันยี่สิบสาม ลายล้อแม็กเดิมจากตัว Mazda สีลมดำถือถือว่าเข้ากับตัวรถได้ดีและสวยมากๆ กระจกด้านข้างสามารถพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วนะครับ ตัวตัวกันสาดนี่มาให้ครบทั้งสี่ด้านนะครับ ตัวเบ้ามือจับมีระบบ keyless ให้แล้วอ่ะ เราลองดูกันเลย เปิดกันไปมีเสียงแจ้งเตือนกันให้ครบทุกจุดครับ ระบบไฟไม่มีบกพร่องเข้าหมดทุกจุดแน่นอนนะ เรามาดูสำหรับตัวโครงสร้างทางด้านซ้ายมือฝั่งคนขับกันบ้างครับ ตัวลายน็อตต่างๆ เราจะลองสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าสีต่างๆของเขาเป็นสีเดิมแท้นะ ตัวลายน็อตไม่มีการถูกไขนะ ไม่มีรอยบิ่นใดๆทั้งสิ้นครับ ตัวนี้จะเป็นสีชุบแท้เดิมนะครับ เราไม่มีการนำสีมาพ่นเพิ่มเติมนะ ตัวยางไม่มีฉีกขาดเช่นกันครับ ตัวยึดตัวน็อตต่างๆ ทางด้านล่างเช่นกัน เรามาดูสำหรับจุดที่จะพบรอยมากที่สุดต้องเป็นตัวนี้เลยครับ ที่ตัวขาของเราจะก้าวขึ้นก้าวลงเนี่ยจะพบ ตัวรอยมากที่สุด จะแทบไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้น เรามาดูสำหรับตัวด้านหลังกันบ้างครับ ตัวด้านหลังตัวยึดต่างๆ ตัวเสาต่างๆนะคะ เราจะเห็นได้เลยว่าสีเนี่ยยังเป็นสีแบบเงาๆฉ่ำๆนะ อันเนี้ย เราแจ้งไว้ก่อนนะคะว่าสำหรับตัวนี้ไม่มีการพ่นทับนะ ตัวยางตัวน็อตต่างๆ เราซูมกันให้เห็นชัดๆนะคะว่าไม่มีจุดไหนได้มีการเปลี่ยนหรือไขแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างทางด้านหลังกันบ้างครับสำหรับโครงสร้างทางด้านหลังผู้โดยสารนะอ่ะดูลายน็อตลายอะไรต่างๆ เราซูมกันให้เห็นชัดๆนะครับทุกคนอ่าเป็นไงล่ะ จุดสีรอยต่างๆไม่มีเลยนะครับยางนะไม่มีให้กังวลใจนะครับ จุดยึดต่างๆไม่มีเช่นกัน เป็นสีเป็นตัวเดิมตัวแท้นะจากโรงงานแน่นอน ตัวรอยต่างๆ เราดูกันให้เห็นชัดๆเลยอ่ะตัวยางตัวนี้กันกระแทกในการเปิดปิดประตูนะโอเค เราจะเห็นได้เลยว่าลายเม็ดอาร์ตต่างๆ นี่มาให้ครบหมดทุกจุด เราดึงกันให้เห็นชัดๆเลยนะครับ แต่คุณพี่ไม่ต้องกังวลไปนะ ว่าเราเอาออกมาแบบนี้จะเป็นอะไรไหม ไม่เป็นอะไรแน่นอนครับ เรามาลองฟังเสียงการปิดประตูของเขากันบ้าง อ่ะเสียงปิดประตูของเจ้าคันนี้ยังแน่นๆอยู่เลยนะครับแล้วก็ยังมีระบบแจ้งเตือนของการปิดประตูว่าเราปิดประตูน่ะสนิทหรือไม่นะตัวนี้มาพร้อมตัวเซ็นเซอร์และกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสเกิร์ตด้านบนด้านล่างมีมาให้ครบหมดแล้วเอาออกไปเนี่ยไม่ต้องเอาไปแต่งซิ่งใดๆเพิ่มเลยคันนี้จัดเต็มมาให้หมดทุกอย่างแล้วนะครับตัวไฟเลี้ยวอ่ะไม่ใช่ครับตัวไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟขอทางด้านหลังเนาะเป็นระบบไฟ Full แอล อี ดี เข้าหมดทุกจุดแน่นอนสำหรับเจ้าตัวรีโมทตัวนี้เป็นตัวรีโมทเรียบร้อยสามารถสั่งการเปิดฝาท้ายได้ที่ตัวรีโมทเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเราไปดูสำหรับตัวกล้องตัวนี้เรามีมาให้แล้วนะครับในการถอยจอดนะไม่ต้องกังวลระบบความปลอดภัยมีมาให้ครบไฟส่องป้ายทะเบียนก็มีมาให้ด้วยนะครับอ่ะ เรามาดูสำหรับตัวรางน้ำทางด้านในกันบ้างครับตัวรางน้ำตัวนี้เราจะเห็นได้เลยว่าเป็นสีเนี่ยสีคนละสีกับทางด้านนอกตัวรถแน่นอนครับบอกเลยว่าอ่าส่วนมากแล้วรถเนี่ยถ้าผลิตมาจากโรงงานตัวด้านในเนี่ยจะคนละสีกับด้านนอกแต่ถ้าเราไปดูที่ไหนที่เห็นว่าสีด้านในเนี่ยเป็นสีเงาสีฉ่ำเหมือนตัวด้านนอกเนี่ยคุณพี่ต้องลองพิจารณาดูดีๆนะครับอ่าตัวไฟตัวนี้นะเป็นตัวไทโคโตะอ่ะสำหรับยี่ห้อนี้รองรับเลยสำหรับ ตัวไฟเนาะรองรับกับเจ้าโชว์รูมเหมือนรองรองรับกับทุกรุ่นในประเทศเลยนะถ้าเป็นไฟแท้ไฟเดิมต้องเป็นของตัวโคโตะนะครับอ่ะเรามาดูสำหรับตัวด้านล่างกันบ้างครับสำหรับตัวด้านล่างนะน็อตต่างๆนะครับรอยเนี่ยอาจจะมีการใช้งานไปบ้างแต่เบื้องต้นนะกับเจ้าของเดิมดูแลรักษารถคันนี้ได้ดีมากๆเลยอ่ะเรามาดูฝั่งทางขวากันบ้างครับก็เป็นตัวไฟของไทโคโตะเช่นเดียวกันนะครับตัวรางน้ำต่างๆเป็นสีด้านทั้งสองข้างนะครับอ่ะฝากระโปรงลายเม็ดอาร์ตนะตัวน็อตตัวอะไรต่างๆครับเรามาดูกันให้เห็นชัดๆเลยอ่ะเราให้เห็นกันภายในไปด้วยเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราขอโฟกัสนิดนึงอ่ะสำหรับด้านในนี่ประมาณนี้เลยนะครับรอยกิฟรอยอะไรต่างๆไม่มีการงัดแงะนะคะไม่มีตัวอ่าหนังพ้อยนะสำหรับตัวพรมด้านหลังกันความร้อนไม่มีรอยฉีกขาดเช่นเดียวกันครับเรามาดูต่อสำหรับตัวนี้กันบ้าง อ่าสำหรับใครที่ ตัวนี้นะสำหรับใครที่ไม่อยากแบบต้องคอยเดินไปกังวลแบบพับเบาะทางด้านในต้องคอยอ้อมเราสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับระบบนี้ชัดเจนมากๆพับกันได้แบบ สามสิบสี่สิบนะสามารถใส่ของกันได้แบบกว้างๆเลยอ่ะรอยทางด้านข้างตัวนี้จะเป็นตัว อ่าพลาสติกตัวหนังตัวพลาสติกนะครับเคาะไปนี่สีแบบอ่าตัวเสียงนี่แบบยังไม่แบบบุ้งบุ้งบุ้งแบบหรือว่าเป็นรอยแบบโล่งๆนะครับอันนี้ก็ถือว่ายังแน่นอยู่นะตัวรอยต่างๆทางด้านข้างทั้งสองข้างครับมีการใช้งานมาบ้างนิดหน่อยนะสำหรับเจ้าตัวนี้แต่ บอกเลยว่าไม่ต้องกังวลใจไปนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะก่อนส่งมอบเราจะมีการสปาให้อีกรอบนึง บอกเลยว่าจะกิฟกว่านี้แน่นอนนะครับอ่ะถาดใส่ของด้านท้ายนะ มีมาให้ครบหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะ เรามาดูสำหรับเจ้าตัวอะไหล่กันบ้างนะสำหรับเจ้าตัวอะไหล่ตัวนี้จะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวรอสักครู่น้องขอเปิดให้ดูสักครู่ครับ เปิดกันแบบง่ายๆเลยนะอ่ะเจ้าตัวอะไหล่ตัวนี้อ่าเราจะเห็นได้เลยว่ามันจะได้เป็นชุดปะพื้นฐานสำหรับตัวใหม่จะได้เป็นชุดปะพื้นฐานมาให้แล้วนะคะสำหรับใครที่กังวลใจว่าเอาออกไปพี่จะปะเป็นหรือเปล่า แต่ แต่บอกเลยว่าไม่ต้องกังวลใจค่ะ เพราะว่าเรามีตัวแถมบริการรถสไลด์ให้ด้วยนะ ตลอด หนึ่ง ปีเต็มครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดไปเลย เรียกได้ไม่จำกัดครั้งนะครับ โครงสร้างทางด้านหลังนะครับ รอยซีลทางมะพร้าวนี่เป็นสีเปลือกไข่นะครับ ไม่ได้เป็นสีอื่นนะ เป็นสีเปลือกไข่แท้เดิมจากโรงงานแน่นอนลายเม็ดอาร์ตต่างๆ เราดูกันให้เห็นชัดๆ เลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้อ่ะสำหรับโครงสร้างทางด้านหลังอะไรต่างๆนะ ชุดปะเนี่ยยังไม่ได้แกะออกจากซองเลยด้วยซ้ำเหมือนยังไม่ได้ใช้งานนะ ถือว่าเจ้าของเดิมดูแลมาดีมากๆนะครับอ่ะเราบอกเลยว่าเอ้าน้องทำไม รถหน่วยงานทำไมถึงพูดเจ้าของเดิมเอ้าแน่นอนสิครับ เพราะว่ารถหน่วยงานเวลาไปออกรถเนี่ยมันก็คือรถป้ายแดงที่ทางหน่วยงานก็ต้องมีคนนะมาประจำการหรือรักษารถคันนี้นะครับอ่ะเราไปดูต่อสำหรับ โครงสร้างทางด้านหลังกันบ้าง นะฝั่งขวาอ่ะพูดฝั่งขวา ฝั่งผู้โดยสารด้านหลังนะครับ เราไปดูกันครับสำหรับโครงสร้างตัวนี้อ่ะเรากันให้เราซูมกันให้เห็นกันแบบชัดๆ แล้วก็คร่าวๆ จะประมาณนี้นะครับทุกคน จุดเด่นๆ แล้วโครงสร้างของเขานี่จะเหมือนกันทั้งหมดสี่ด้านนะไม่ว่าข้างบนหรือข้างล่างตัวยึดต่างๆ ตัวรอยตัวยางต่างๆนะครับอ่ะไม่ไม่แทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำเนาะเราไปดูต่อสำหรับโครงสร้างทางด้านหน้าครับฝั่งผู้ผู้ขับนะ คนขับสิ <laughs> อ่ะเราไปดูโครงสร้างกันต่อครับ ตัวรอยตัวน็อตต่างๆนะ เราจะเห็นได้เลยว่าไม่มีการงัดแงะใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ตัวยางสีไม่มีรอยถลอกนะอ่ะโอเค เรามาดูกันต่อครับสำหรับภายในตัวนี้ ถึงจะเป็น Eco Car นะครับ แต่ได้เป็นตัวเบาะไฟฟ้าสำหรับคนขับมาให้แล้ว หนึ่ง จุด แล้วก็มีตัว Memory Seat ในการตั้งปรับตำแหน่งของคนขับสามารถปรับได้ถึง สอง ท่านเลยนะอ่าเบาะหนังตัวนี้เป็นเบาะหนังที่กระชับตัวมากๆนะครับ นั่งไปแล้วถือว่าสบายตัว เบาะหนังทั้งคันสีดำครับ ตัดมากับตัวอ่าคาดสีขาวดำนะ ถือว่าสวยมากๆ ตัวระบายความร้อนต่างๆ มีมาให้ครบหมดเลยนะครับพวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับผมนะ มีการอ่าสามารถควบคุมวิทยุแล้วก็ระบบการแจ้งเตือนของการขับขี่นะครับสำหรับหน้าจอการขับขี่นี่ควบคุมมาด้วยระบบของดิจิตอลและอนาล็อกนะครับสำหรับเจ้าตัวควบคุม วัดรอบเครื่องยนต์นะครับ มีปุ่ม push start มาให้ครบหมดแล้ว อีกอย่างหนึ่งตัวนี้มีระบบ Cruise Control มาให้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ระบบ Active นะอ่าหน้าจอขนาดหน้าจอตัวนี้จะอยู่ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ เป็นแบบสัมผัส รองรับบลูทูธนะ Apple CarPlay เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้สามารถชาร์จแบบไร้สายได้แล้วนะ ทุกคนมีที่ชาร์จไร้สายแล้ว แล้วก็มีที่เสียบสาย ยู เอส บี แต่ตัวแอร์เนี่ยจะเป็นตัวอนาล็อกนะครับ หมุนแบบธรรมดานะ มีโหมดในการขับขี่ถึง สาม โหมดครับ ไม่ว่าจะเป็น normal sport แล้วก็ eco นะครับสำหรับตัวนี้ บอกเลยว่าตอบโจทย์คนขับมากๆในการควบคุมตัววิทยุนะครับ ตอบโจทย์ออกแบบมาได้ดีเลยนะครับอ่าหน้าจอตัวนี้เราจะมีหน้าจอเป็นตัว Active Driving Display มาให้ด้วยนะครับ เวลาขับรถเนี่ย มันก็จะแสดงขึ้นมา อ่ะเดี๋ยวเราลองสตาร์ทกันให้ดูจะได้เห็นกันชัดๆนะครับสำหรับตัวนี้ ไป เราลองสตาร์ทเครื่องกันดีกว่า อ่ะ จะได้ลองฟังเสียงกันด้วย อ่า เป็นไง หน้าจอตัวนี้จะแสดงผลในการขับขี่นะคะ เวลาอัตราการเร่งอัตราความเร็วเนี่ย จะแสดงผลให้เห็นตรงนี้แน่นอนนะครับ ระบบไฟต่างๆ เข้าแบบทุกจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแสดงเครื่องวัดรอบเวลาการขับนะครับ หน้าจอวิทยุแสดงหมดนะครับ ตัวแอร์ต่างๆ ขึ้นหมดนะ ทุกจุด โอเค เราสตาร์ทรถให้ดูเบื้องต้นแล้วนะครับ ทุกคนสำหรับตัวนี้เครื่องยนต์ยังแบบนิ่มๆยังนิ่งอยู่เลยนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือใดๆทั้งสิ้น เราไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยนต์แน่นอนนะครับลูกค้า เดี๋ยวเราไปต่อกันบ้างดีกว่าสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้สตาร์ทนิ่มๆแบบนี้นะ เครื่องยนต์ด้านหน้าจะเป็นยังไงกันบ้างครับไปเดี๋ยวเราไปชมกันครับสำหรับภายในก็จะคร่าวๆประมาณนี้ บอกได้เลยว่าสวยมากๆอ่ะเราลองดูกันแบบไกลๆนะครับ สวยมากๆสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อครับ มาดูต่อสำหรับเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์คันนี้จะอยู่ที่เครื่องยนต์ เก้าสิบสาม แรงม้านะครับ สี่สูบนะ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดสาม นะครับ อัตราการเร่งถือว่าไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้น้อยประมาณกลางๆ วิ่งทางไกลถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากๆ และแถมประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะครับ ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ทางบริษัทของเรานะรองรับให้ด้วย ถ้าเป็นตัวแบตเตอรี่ตัวเก่าเนี่ยบริษัทของเราเปลี่ยนยกลูกให้เลยครับ เป็นตัวใหม่ให้เลยนะ เรามาดูโครงสร้างทางด้านขวากันบ้างครับสำหรับโครงสร้างนะลายอ่าน็อตต่างๆนะคะบอกเลยเบื้องต้นว่าไม่มีการขายแน่นอน ตัวนี้ก่อนส่งงานเราจะมีการอบโอโซนและสปากันให้อีกรอบหนึ่งนะครับ เรามาดูโครงสร้างลายเม็ดอาร์ตต่างๆนะ ทางด้านหน้าก็เช่นเดียวกันบอกเลยว่าเหมือนกันทั้งคันเลยครับ แท้เดิมทั้งคันแน่นอนนะ ตัว ไฟเนี่ยไม่มีแตกร้าวนะครับสำหรับไฟตัวนี้เป็นของไทยโคโตะนะอ่าคอนโซลด้านหน้าไม่ใช่คอนโซลกระจังนะตัวด้านหน้านี้ตัวลายน็อตต่างๆนะครับรอยกิฟต่างๆไม่มีการงัดแงะหรือไขแน่นอนนะครับเราให้ซูมกันดูชัดๆเลยตัวนี้ไม่มีชนหนักไม่มีกลับสีไม่มีกอไม้ครับหรือว่าใครมีความกังวลใจว่าสิ่งที่พูดออกไปเนี่ยมันจริงไหมคุณพี่สามารถจ้างช่างหรือว่านำช่างส่วนตัวของคุณพี่ที่คุณพี่ไว้ใจเนี่ยเข้ามาตรวจเช็คได้เลยนะครับว่าเราเนี่ยใจแลกใจกันไปเลยพี่ซื้อของราคาไม่ใช่บาทสองบาทอันนี้ราคาเป็นแสนนะเราจะไปหลอกลวงกันทำไมนะครับอ่ะตัวน็อตตัวอะไรเม็ดอาร์ตต่างๆทางด้านซ้ายเช่นเดียวกันครับอ่าเป็นไงสีเดิมสีแท้ตัวน็อตไม่มีการไขนะไม่มีแม้กระทั่งรอยประแจในการงัดแงะแน่นอนสำหรับตัวฝากระโปรงด้านบนตัวนี้เดี๋ยวตัวแผ่นกันร้อนเราจะใส่ให้อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวนี้เราอาจจะเอาออกไปสปาเบื้องต้นนะครับสำหรับตัวยาง กันความร้อนลายเม็ดอาร์ตต่างๆมีมาให้ครบนะครับสามารถใช้ได้กันแบบยาวๆนะยังไม่ต้องเอาตัวไหนไปเปลี่ยนเลยด้วยซ้ำนะตัวเครื่องยนต์ตัวนี้ยังไม่ได้สปาครบหมดทุกจุดก็ถือว่าออกมานี่ใหม่มากๆแล้วนะครับอ่ะสำหรับตัวเครื่องที่สตาร์ทเบื้องต้นไปก็ถือว่ายังนิ่งและนิ่มอยู่เลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันครับใครที่สนใจเจ้าตัว Mazda หนึ่งจุดสาม SP ซีดานคันนี้นะครับผ่อนอยู่แค่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะนักศึกษาจบใหม่นะหรือว่าใครที่ทำงานไปในระยะหนึ่งแล้วอยากได้รถราคาอยู่แค่ เจ็ดพัน กว่าบาทและสีเนี่ยตอบโจทย์มากๆสีตัวนี้ดูแลรักษาง่ายด้วยนะชุดแต่งต่างๆอุปกรณ์ต่างๆภายในรถถือว่ามาให้ครบหมดเลยครับไม่ต้องไปแต่งหรือทำอะไรเพิ่มเติมแน่นอนใครที่สนใจนะครับสามารถโทรหาบูได้เลยนะ ศูนย์ แปด ห้า แปด สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด เรามีบริการต่างๆและของแถมเพิ่มเติมให้อีกมากมายแน่นอนนะครับยังไงใครชอบคันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันสักนิดนึงนะแล้วเราไปชมกันว่าคลิปหน้าบูจะเอาตัวไหนหรือว่าคันไหนที่ราคาเบาๆเลขไมล์ดีๆมาชมนะครับยังไงฝากกดติดตามกันไว้ด้วยวันนี้บูขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ